รู้ไหมคะว่าถุงพลาสติกใบหนึ่งที่เราใช้เพียงแค่ ห้า นาที อาจต้องใช้เวลาถึง ห้าร้อย ปีกว่าจะย่อยสลายได้หมด และในช่วงเวลานั้นมันอาจลอยอยู่ในทะเล ติดตามชายหาด ติดอยู่ข้างถนน หรือแฝงตัวอยู่ในดินที่เราปลูกพืชที่กิน บางครั้งมันยังแตกตัวเป็นเศษเล็กๆ ที่เราไม่เห็นด้วยตา แต่กลับอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด ทุกปีขยะพลาสติกในทะเลเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ สัตว์ทะเลจำนวนมาก เต่าที่กินถุงพลาสติก คิดว่าเป็นแมงกะพรุน วาฬที่ตายเพราะท้องเต็มไปด้วยขยะ นกทะเลที่ปากเต็มไปด้วยฝาขวด ล้วนเป็นเหยื่อจากสิ่งที่เราทิ้ง แม้เราจะอยู่ไกลจากทะเล แต่ขยะพลาสติกที่เราทิ้งสามารถไหลผ่านแม่น้ำและคลองไปสู่มหาสมุทรได้ และเมื่อพลาสติกเหล่านี้แตกตัวเป็นไมโครพลาสติก เศษเล็กๆนี้จะปนเปื้อนในอาหารทะเล น้ำดื่ม และแม้แต่ในอากาศที่เราหายใจ สุดท้ายมันก็ย้อนกลับเข้ามาในร่างกายของเราเอง แต่ข่าวดีก็คือเราทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เริ่มจากเรื่องเล็กๆที่ทำได้ทันที เช่น พกถุงผ้าไปร้านสะดวกซื้อไปตลาด ใช้แก้วส่วนตัวแทนการใช้แก้วพลาสติก ปฏิเสธการใช้พลาสติก เช่น หลอด ช้อนส้อมพลาสติก โดยเลือกใช้ของใช้ที่ใช้ซ้ำได้หรือย่อยสลาย ย่อยสลายได้แทน ซื้อของแบบแพ็คจำนวนน้อยเพื่อลดบรรจุภัณฑ์ที่ไม่จำเป็น รวมทั้งรีไซเคิลขวดและบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้ว อย่าดูถูกพลังของการเริ่มต้นสิ่งเล็กๆ เพราะเมื่อคนหลายล้านคนทำพร้อมกัน มันคือคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆของเราในวันนี้ อาจเป็นของขวัญล้ำค่าให้สำหรับคนรุ่นต่อไป เริ่มต้นวันนี้ พกถุงผ้าใช้แก้วส่วนตัว ปฏิเสธพลาสติกที่ไม่จำเป็น เพราะทุกครั้งที่คุณเลือกไม่ใช่ไม่ใช้พลาสติก คุณกำลังเลือกอนาคตที่สะอาดกว่า ปลอดภัยกว่า ให้กับโลก และให้กับคนรุ่นต่อไปค่ะ